แทนแทนสวัสดีครับวันนี้จะมาอยู่กับของเล่นกัน แล้วเราก็จะมาเปิดกล่องด้วย ดูสิครับของเล่นเต็มไปหมดเลย นี่เป็นเจ้าอะไรเนี่ย เจ้าสุนัขนะครับ สุนัขกินไอศครีมนะครับ
ไอศกรีมค่ะ
ไอศครีมคาเป็นรถนั่นเองนะครับ เป็นรถนี่นะครับมาแกะดูกันเลย ว้าวดูสิครับโผล่มาก็เจอหัวเจ้าสุนัขเลยนะครับ กับรถไอศครีมนี่ ครับเปิดสวิตช์นะครับเนื้อใส่ถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่มาครับมาครับ มีเพลงด้วย นะครับอ่าเราจะให้ดูลักษณะข้างในเห็นไหม มันจะเป็นไฟเจ็ดสีอยู่ด้านในนะครับ นะ อืม โอ้เท่มากเลยครับ นะอ่ะตัวอื่นที่ชนถอยนะก็จะมีนี่เจ้านี่ ชนถอยเหมือนกันเลย นี่มีเพลงนะครับมีเพลงอ่ะโอเค เอ้ยนี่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 มีไอ้เข้นะครับ crocodile จระเข้นั่นเองเนี่ย มีสีเหลืองด้วย อ่าสีเหลืองยังไม่ได้ใส่ถ่าน โอเคเจ้าชนถอยก็ปิดสวิตช์อย่างนี้นะครับ นี่ปิดสวิตช์ แล้วก็นี่เอานี่ นี่ เจ้าทอร์นอซอรัสเร็กซ์ นี่ นี่ตัวหนึ่ง fish elephant
หางกระดิกได้
โอเค zebra แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย